Okay, let's go.
ในวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็สำหรับงาน One Bangkok Countdown Celebration สองพันยี่สิบหก นะครับก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้ครับเพราะว่าความจริงในงานก็มีแบบศิลปินรุ่นพี่หลายๆคนที่แบบเก่งมากเราก็ look up มานานแล้วเงี้ยแต่มาร่วมเวทีเดียวกันก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติและก็ตื่นเต้นมากๆ
ครั้งแรกของเราเลยไหม กับ GELBOYS ที่ One Bangkok
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยครับแล้วก็เป็นครั้งแรกในการเอ่อขึ้นโชว์ปีใหม่ด้วยครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เตรียมโชว์อะไรมาเซอร์ไพรส์แฟน
ก็เรียกได้ว่ามีมีครบทุกรสเลยฮะมีทั้งมีทั้งสนุกมีทั้งน่ารักมีทั้งสนุกมันอะไรอย่างเงี้ยมีครบเลยครับ
ๆก็คือจัดเต็มแน่นอน
สุดๆไปเลยครับ
อยากให้พูดถึงความประทับใจของ One Bangkok ในแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ความจริงเราได้มีโอกาสมาร่วมงานที่ One Bangkok หลายรอบแล้วในสถานที่ข้างบนอะไรเงี้ยใน
ใช่
hall อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นห้างที่ใหญ่มาก แล้วก็มีของให้ซื้อเยอะมากความจริงก็คือ เดินยังหลงเลยครับเพราะว่ามันใหญ่มากแล้วรู้สึกว่าแบบบางทีไปทำงานก็แบบเออขอแวะดูแป๊บนึงก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยนะใช่
ครบจบที่เดียว
จบทีเดียว
เป็นไงฝั่งนี้บ้าง
ก็รู้สึกว่าประทับใจพูดถึงอีเวนต์วันนี้แล้วกันผมรู้สึกประทับใจตั้งแต่เมื่อวานเรามา sound check ตอนกลางคืนเนาะซึ่งมีศิลปินที่ sound check ก่อนก่อนหน้าพวกเรา
เออ
ซึ่งพอรู้ว่าคนนั้นเป็นใครจริงๆไม่อยาก spoil แต่ว่า รู้สึก
พูดมาแล้วพูดแล้ว
ว่า ประทับใจที่ One Bangkok สามารถเรียกผู้คนที่แบบว่าระดับโลกมามาอีเวนต์อะไรแบบนี้ได้ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีๆเนาะที่เราได้มาร่วมด้วย ก็รู้สึกดีใจมาก
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราเตรียมพร้อมกันมากแค่ไหน
เตรียมพร้อมมากครับผมเพราะว่าจริง ๆ ดีใจเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่ที่ One Bangkok ติดต่อมาที่เล่นเขาดาวเลยครับรู้สึกว่าก็เลยแบบตั้งใจซ้อมกันหลายวันมาก เมื่อวานก็เพิ่งซ้อมครับก่อนมา sound check ก็ซ้อมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออค่อนข้างพร้อมมั่นใจในวันนี้มากครับ
พอถามถึงปีที่ผ่านมาเนาะเป็นไงบ้างอยากให้คุณช่วย recap ชีวิตของแต่ละคน
ก็จริงๆ ปี หกแปด เนี่ยเป็นปีที่เป็นปีแรกที่พวกเราแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเออถูกเป็นปีเดบิวต์แล้วกันของ GELBOYS อะไรเงี้ยเป็นปีแรกก็รู้สึกว่าเออปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากๆ แล้วก็แต่ว่าเราก็ได้รับโอกาสมากมายในการที่เราจะต้องแบบทำงานหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณแบบผู้ใหญ่ทุกๆคนขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากที่คอยสนับสนุนตลอดปีอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเออในการที่เรามาอยู่จุดนี้ได้ภายในหนึ่งปีมันมันดีกับใจเรามากๆเลย
เป้าหมายของ GELBOYS หลังจากนี้ได้เห็นอะไรบ้างของ
อืมงงมาก
เป้าหมาย GELBOYS ตอนนี้แน่ๆครับได้เห็นซีซั่นสองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ความพร้อมถึงไหนแล้วซีซั่นสองของเรา
ครับผม
เหลืออ่านแล้วฮะตอนนี้เหลืออ่าน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วฮะ
มันจะมีความแตกต่างจากภาคแรกยังไง
จริง ๆ มีความแตกต่างครับเพราะว่าตัวพี่บอสเองเขาชอบ dynamic อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบท้าทายแน่นอนทั้งแบบศักยภาพการแสดงของพวกเราที่ต้องเพิ่มขึ้นเรื่องราวต่างๆที่มันเข้มข้นขึ้นหรือแบบ อาจจะมี อย่างอื่นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมประมาณ
เออ
เช่นอะไรเอ่ย
นี้
spoil ได้ไหมอย่างอื่น
เออ
ก็มีอาจจะมีน้องขึ้นมา
อ่
อ่าใช่ใช่
คนนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
า ทีมใหม่เหรอ
เออ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
ก็เราติดตามติดตามในปีหน้า
รอติดตามฮะรอติดตามใช่
สุดท้ายอยากให้ฝากข้อความถึงแฟนๆของเราแล้วก็อวยพรปีใหม่
ครับ
แฟนๆทุกคนด้วย
ครับ อ่ะอวยพรปีใหม่
ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผม
ผมไม่เล่นเลยมุกที่เตรียมมาพี่เจ
ทำไมทำไมเอ้ย เฮ้ยผมกลัวดิ
ไม่เถอะเอาเลย
อ๋อ
เดินได้
อ่ะ
ก็อวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับผมอวยยศทุกคนทั้งปีจะอวยทุกคนแค่คนเดียวครับผมที่สุดก็ต้องเป็นทุกคนอยู่แล้ว
เออฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับ
มีอะไรเสริมไหม
ก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนปีสองพันยี่สิบห้ามันเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดมาคือตั้งแต่เราเดบิวต์เป็นเจล
เออ
GELBOYS แล้วก็ใช้นาม GELBOYS จนวันสุดท้ายที่เขาดาวเราก็ยังติดเล็บมาขึ้นคอนเสิร์ตผมรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็น community ที่พาเรามาได้ไกลมากๆซึ่งถ้าย้อนกลับไปเราจะมาบอกว่าเออสักวันคุณจะติดเล็บเราไปขึ้นคอนเสิร์ตของเราก็อาจจะไม่เชื่อ แต่ว่าพี่มอสกับทีม Rookie แล้วก็แฟนๆคลับแฟนคลับทุกคนพาเรามาได้ไกลมากๆก็อยากจะขอบคุณทุกคนด้วย
ถือว่าปีนี้ก็ GELBOYS fever อยู่ครับ
ก็ร้อนแรง
พอประมาณพอ
ร้อนแรง
ออกมาครับ
ประมาณพอประมาณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ
ครับ พอแล้วอวยพรให้โชคดี ดี
ไม่ได้ถ่ายรูปโชว์เลยนานมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ Happy New Year ครับพี่พี่สวัสดีครับ อวยพร